หากคุณเคยก้าวเข้าไปในโอลด์แทรฟฟอร์ดสักครั้งคงเข้าใจถึงมนต์ขลังของที่นี่ สนามที่เป็นเหมือนโรงละครแห่งความฝันมานานกว่า 115 ปี พื้นหญ้าที่รองรับตำนานนับไม่ถ้วนอัฒจันทร์ที่เคยกึ่งก้องไปด้วยเสียงเชียร์ของแฟนบอลหลายรุ่น และห้องแต่งตัวที่ต้อนรับซูเปอร์สตาร์ลูกหนังทุกยุคทุกสมัย แต่ทุกตำนานย่อมมีวันเปลี่ยนผ่านครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศปรับปรุงสนามใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษ เซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมสโมสรได้เปิดเผยโปรเจกต์ใหญ่ในการปรับปรุงและขยายโอลด์แทรฟฟอร์ดให้มีความจุ 100,000 ที่นั่งด้วยงบประมาณกว่า 2,000 ล้านปอนด์ โดยจะออกแบบจากสถาปนิกชื่อดังฟอสเตอร์พาร์ทเนอร์และคาดว่าจะเสร็จในฤดูกาล 2030-2031 สนามใหม่ของแมนยูจะกลายเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดในราชอาณาจักรแซงหน้าเวมบลีย์ซึ่งมีความจุ 90,000 คน และแม้ว่าแฟนบอลหลายคนจะตื่นเต้นกับสนามใหม่ครับแต่อาจอดใจหายไม่ได้เมื่อรู้ว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดอาจจะถูกทุบทิ้งหลังการสร้างสนามใหม่เสร็จ ในสนามแห่งนี้เคยเป็นพยานในวันที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันพาทีมคว้าแชมป์มากมายครับสนามที่ระเบิดเสียงเฮเมื่อโซซายิงประตูชัยในเวลาที่คับขัน สนามที่เห็นน้ำตาของไรอันกิก เวย์น รูนี่ และเซอร์บ๊อบบี้ชาร์ลตัน ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครับ แต่สิ่งสำคัญคือการเดินทางไปสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยความหวังและความสำเร็จใหม่ๆ ที่สนามใหม่จะพาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง